สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องจ้า อืมแนมออกไปจะเป็นงามเนาะ
อืม
เบิ่งในคลิปน่ะคือยังเขียวเบิ่งในตาน่ะเหลืองทองเบิดแหละ
ไปบ้านอันนั้นน่ะ เบิ่งสางเชียงห่มน่ะโอ้ยอันนั้นปันแหงทงค่ะมีแต่ทงกับทง
ที่จริงน่ะสิพ่อเกี่ยวเบิดแล้วนะ เบิ่งในคลิปน่ะคือยังเขียวอยู่ เบิ่งในกล้อง
บ่แม่นมันคาตะหน่ายอยู่บ่ไก่ตัวนั้น
ไปเอากบน่ะ
เจ้าแสบโตป่วน
โตจมน่ะแท้ๆ
อีเถาอันนี้นะ
มันใหญ่ออกมาแต่โรงพยาบาลจนฮอดเฮือน
ใช้มือนั่นน่ะ
อืม
เออ
หัวมาแอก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 แล้วเฮ้ย
อืม
มันใหญ่กลมหัวมันดวนไปนี่หัวแล้วเพิ่น
เขียวแม่ใหญ่ไปไสให้ป้าถามดูแม่ใหญ่ไปไสแม่ใหญ่มีน่ะ บ่ฮู้ขี้ฮู้ตดหยังดอก
มัน
อืม ป้าลางเทื่อป้าถามหาแม่ใหญ่ไปไสเปล่าวะ
ใหญ่ไปเว้ย
กินหมดแล้วข้าวนะ
เออๆๆส่งลูกตูด
กินหมดแล้ว ล้างมือ
บ่แน่ใจ กูก็บ่ได้ถาม
มันหวานเออ
บ่เอาซะ
มันมันแชตหามึงบ่
ฮะเออ
มันแชตหามึงมันว่ามื้ออื่น
เอาเบิดนั่นแหละ
เอาไปติดให้หน่อยฮะ
เอาเบิดนั่นแหละ
อืมตายหำแหล่นะ
บ่เบิดได้
เบิดแล้ว
บ่ หกโลนี่ลองเบิ่งว่าสันนะว่าลองเบิ่งมาดู
อันนี้สองโล
เอาเฮ้ยเอาไป
หำแหล่ว่าแปดโลกูว่าบ่ฮอด
ย่อให้ข่อยเรือนั่นแหละเอาไปเลยนะ
เนาะใหญ่
หัวหนึ่งน่ะก็ได้แล้วโลหนึ่ง
ตัวนี้โลไป
โล
มันนักได้
อืม เขาติดข้างแหน่บ่หำแหละ
เออ
อืม เอาเป็นสองโลโลดเฮ้ยมันจะง่ายห้าสิบพัน
สำมันปลูกกับบ่ปานเนาะ
หำแหละมาติดนี่นี่มาย่อเอาแหละเอาใส่อีกแหละให้มันแล้วเอาไปติดเบิ่งให้มันซ้ำกันสองโล
ที่ใหญ่
นี่มึงย่อเบิ่ง
นี่ก็พอดีแหละสอง
ย่อเบิ่งกับตัวนั้นย่อเบิ่ง
ตัวนี้หนักกว่าน้อยนึง
เออมึงก็เอาใส่แล้วก็ไปติด
บ่ได้เฮ้ยได้เอาสำนั่น
เอาสำนักมันก็บ่ฮอดสองโลมันโลปลายกระเทิน
โลมันได้หายมันจะมีเงินได้มหาเนาะเอาตามสมัครใจผู้ซื้อแม่ตัวอย่าบังคับแม่หมอนี่
โตสิไหลได้เด้อเฮ้ย
เอาโลเขาหาบ่หานี่ก็เลยตามโล
เอาก็แล้วแต่โตเฮ้ยบ่แม่นมันเต็ง
บ่หาหา
บ่แม่นมันเต็งเต็งได้เด้ เรื่องของไผของมันปากไผปากมัน
ถูกต้องแล้ว
อืมอืม สามหัว
เฮ็ดหยังได้กิน
เองจะไปลองกินหัวเดียวก็ได้
เห็ดหวาน
หวาน
อืม
ที่ไปล้างมือ
ทำแหละย่างไปติดอยู่ห่านครับพุ่น พี่อันมันพี่น้องสว่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องสว่าอัน ขุดขายวังหันอันได้ซองหาปะซะ โอ้ยจะแม่นหูอาบน้ำแล้วบ่ลูกเนื้อใส่แต่บ่คืนนี่
ครับ
อะเกย เข้าไปหาบักน้อยๆก่อนจักสิเมื่อมาแต่อันเว้นพุ เข้าไปหามันแล้วเทื่อหนึ่งแล้วก็ไปเวียก
ไปหาบ่
เข้ามาแล้วเขาพันถ่ายคลิป มาเอานมให้มันกินแล้วพันถ่ายคลิป เออมึงตะบิดมันน่ะ <laughs> เฮ้ยคนดื้อเอ้ยมึงอยู่ไกลๆเด้อพี่น้อง คนดื้อเอ้ย มึงดูพี่น้องตาสั่ง อยู่ไกลๆเด้อพี่น้องอย่าว่าเด้อ มึงดูความใหญ่ อืม เมื่อวานนี้ นี่แหละพี่น้องเนี่ยมือเอื่อยแหลมๆหน่อยๆนะอยู่แบบปิ้วไปเลยจน หน้าแดงเบ้มึงเงียงมึงเงียงหายแอ หูคือขี้ลายอะไรบักอะ หึหูเจ้าคือขี้ลายแท้อันนี้ ไผมากะหอมไผมากะหอม เฮามาเฮาก็อัน เอาหูดังอันดูดหูดังมันหน่อยหนึ่งพี่น้องอดบ่ได้ ตาสั่ง มันขี้บ่ยาวตัวตอนกูเหม็นน่ะยาว ต้องใส่ขี้อหลีแล้วนี่ ป้ามาป้อนนมแล้วเบิดเครื่องเต้าเลย ป้าละไปป้าละกลับมาอีกนี่ ดูดขี้ลิ้นหยอดๆโอ้ย คือได้ยินแว่วๆว่าวันอังคารบ่ วันอังคารสิออกตะกรรมผูกแขนบ่มันไปซะละ ห้ามแหละ มึงไปเกี่ยวข้าวซะบ่มื้อนี้นะ
ฮะ
มึงไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้นะ
ไปหมัดเขา
มันอยู่ไสนะ
หนัก เขาก็มี
หน้าเนื้อพุ โอ้ มาเด้อมาเผาเด้อสิเมื่ออะไรได้นี่ได้มาเผาแล้วลูกไผลูกมัน ค่ำเลย เขามาเอาเงินมาให้สว่าพี่น้องเอื้อเพิ่นโอนมาใส่นี่ กลับมาให้ไอ้หำแหละก็เลยเอาเงินมาให้เขา โอนมาใส่หนี้สว่าว่าซั่น อันมื้อวันชิ้นนั่นมื้อวันชิ้นห่อข้าวสว่าเฮ็ดนั่น เฮ็ดต้นให้พ่อให้แม่แล้วเอื้อยเพิ่นยืมเงินสว่าว่าซั่น หน้าบักใหญ่หน้าทางดังคมเนาะสู กูออกตะมงเลยเด้อระวังเอาเด้อ โอ้ยยายเฒ่า ยายเฒ่าเป่าพายพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
เสียงอัน เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไผอันยาวเฮ็ดหยังยายว่าซั่นล้างถ้วยนึ่งข้าวว่าซั่น นึ่งข้าวแล้วก็สวย
มาก็ช่วยเขา
บัดหลานผูกแขนแล้วนี่สิเมื่อบ่หรือจั่งใด
นี่แหละ
ได้สิเข้ามาใหม่บ่
อืม
มาเอาอีเขียวให้เขาเกี่ยวข้าวบ่เออ คันบ่มาเอาอีเขียวน่ะเขาสิได้เอาข้าวจ้ำขี้ อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> พ่อกับอ้ายบัดสิออกกัน พ่อกับละบ่าวบัดสิออกเกี่ยวข้าว กับบักวินบัดไปโรงเรียนบาด อีเขียวก็สิ แม่ก็สิแล่นไล่ปะลูกน้อยอยู่ในเรือนแหละ
ทั้งไหทั้งยังหอมบ่
ทางไง <laughs> คือสภาพเนาะยายแม่นสะอาดโอ้ย
แต่แล้วเจ้าว่าค่อยๆมึง
อืม
นอนไปนอนมาปัญหา
เจ้านั่นได้ ข้อยนำหลานข้อยนำน้องผู้ตายไปบ่
คือสิเห็นอย่างแจ๊ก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 เอื่อยมา
น่ะๆเว้าแล้วไห้เลยเด้พี่น้องเอ้ย แล้วไห้อีกแล้ว เบิดหั้นก็จ่มให้เราได้ยินอีกแล้ว โอ้ย จักหน่อยกูก็ตายไปนะอีเหมือน เพาว่า เบิดเท่านั้นคันไปนั่งเรียงแหละ สิไห้สิร้องให้หยังเดะ เว้าแต่ยายพี่น้องเอ้ย แต่เรายังต่ำ ลางเทื่ออยู่ผู้เดียวยังไห้
คือเห็นนั่นสภาพถูกคือกัน
อืม
มันถูกผัดมีลูกโตผัดถูกบ่มีลูก
อืม เพิ่นผัดบ่มีลูกบ่มีผัวพี่น้องเอ้ย ข้อยคิดไปหลายอย่างพันแนว อยู่ผู้เดียวอยู่บ้านอาการก็ดาย
ว่าเอื้อยสิตายก่อนก็อาศัยผู้นี้แล้วว่าพอได้อัน
บัดแล้วพอน้องตายก่อนซ้ำเบาะ
พอได้ส่งได้ยืนว่ะ
อืม คิดไปคิดมาผัดไห้อยู่ผู้เดียวว่าซั้น บัดหลานมาเว้านำไปแฮ่งไห้ซ้ำ <coughs> คันบ่เบิ่งผัดหลานเนาะ เฮ็ดแนวใด เบิ่งกันไป
ก็ล้านแหละเบิ่งไป
อืม เบิ่งกันไป
เบิ่งตามหอนมือหอนวันมัน
เฮ้ย อืม ไผก็มีมื้อนั้นทุกคน ไผก็ดาย มีพบต้องมีจาก ล้างถ้วย นึ่งข้าว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่หลานกิน เพิ่นสิผูกแขนวันเสาร์ เอ๊ย วันคาน ผูกแขนแล้วก็สิเมือยามเรือนจั่งสิมาใหม่ว่าซั้น เรือนก็ปะมา
โอ้ยเฮือนเขาโอ้โหซ่าถวยบวงทวงซ้ำมันกินเขายังบ่ทันได้เมีย
อืม เขาโทรแล้วก็ลิ่วเข้ามากลางคืนเลย
อือ
<coughs> บ่จักแนวสิเฮ็ดกินซ้ำบ่ตอนแลง ปลาก็เบิดทอดแล้วผัดแกงบ่
อืมถ้ามันตายก็เฮ็ดให้เขาอยู่
จัก อืม
มันยังเป็นทำนี่ก็บ่เฮ็ดอีก
เออ
มันบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วบ่อยากเฮ็ด
อืม บ่เฮ็ดแล้วก็บ่ต้องเฮ็ดดอก ยายเฒ่าเป่าไฟ ได้เพิ่นนี่แหล้วจั้ง หลานได้ลูกก็ได้เพิ่นนี่แหละจั้ง ตอนแม่ใหญ่มีอั่นเสียชีวิตก็เพิ่นแหล้วจั้งจนแล้วงาน คันบ่มีเลาก็ฮ้วย พี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเอาโลดแหละ อยู่แบบลำบากแหละ
เอื้อยอยากมาก็บ่ให้มาแหละยังเมื่อปะได้
อืม ตอนอยู่โรงหมอน่ะ เออ
ต้องเมื่อเด้อลูก
อือ คือว่าจะมาไผสิเบิ่งไผสิอยู่ไผสิปากนำไผสิบอกสิสอน ถังหยังซะตัวนี้
ใช่
นี่
ทางกบ กบยังจักโตยังหาโต
อืม อีว่ามันสิกินข้าวกับหยังตอนแลง
ข้าวจี่
ไม่อยากจะเอ่ย
จี่ข้าวจี่แล้วให้กินพี่น้องเลย
กินหยังก็กินแซ่บ มันว่าแซ่บเบิด มันว่าเขาเฮ็ดให้กินน่ะ นั่ง
บางเที่ยงก็ป่นกระปูให้
นั่ง อือ นั่งขัดตะหมาดกิน โอ้ กูยอมมึงละยาวเอ้ย <laughs> กูลูกสองคนมานี่ กูบ่ได้ว่าอั่นสิลื่นความผู้เฒ่าว่ามึงเพราะว่าขัดตะหมาดใส่เบิดหั้นก็คากล้วยแหน่ง โอ้ ยอมยอมยอม
เบิดได้ทำ
อืม ยอมเด็กน้อยสมัยใหม่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวแซ่บ
อือ <coughs>
ทาเกลือแล้วก็ค้างให้แล้วก็กิน
อืม สิจี่ข้าวให้หลานแล้วบัดนี้ นายดองก็ย้านขึ้นมามื้อผูกแขนพู้นเด้อ
มื้ออื่นบอก
เออ มื้ออื่นวันอาทิตย์ อืมอืม เลาก็เมือสองสามคืนเนาะ
มีได้ยินลูกชายโทรไปว่ายังไปเมื่อหน้า
อือ อันนั้นก็บ่มีคนคือกัน ลูกชายก็ส่ำหำแหล่แหล้วเนาะ
อืม แต่ผัวจีเพราะว่ามันจางเฮ็ดจิวเหนียว
อืม อ้าว ปิ้งกบวานนี่มันยังจ่ม โอ้ย เจ้าใส่เกลืออยู่บ่แหละ เราก็มาเห็นผู้เฒ่าน่ะสงสารนะ คิดฮอดอีแม่เห็นผู้เฒ่าน่ะ ไปเห็นยายเงิงมื้อนั้นก็ไห้เราน่ะ เห็นเลาเฮ็ด
แล้วยังวะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ลูกให้หลานกินหั้นนะ ไปเห็นยายเงิงมื้อนั้นไห้ เราก็คือบ้านี่ เออ มันต่ำลางเทื่อน่ะพี่น้องเอ้ย คันสิว่าดราม่าก็ว่าบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่บ่ได้ผ่าน
ว่าก็ว่าเลย
อือ ผู้ใดที่บ่ได้ผ่านจุดนี้น่ะบ่จักดอก แต่ว่าทุกคนก็ต้องมีสูญเสียทุกคนนะ ส่วน ส่วนหลายเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ประสบการณ์แต่อันนี้
แม่น การสูญเสียจากลานี่ โอ้ย สุดที่สิทรมาน มื้อแลงย้านบ่ได้เข้ามาอีกอยู่ ย้านพ่อเพิ่นสิเข้ามาหรือจั่งใด แต่เก่าค่ำมาเราสิเข้ามา แล้วก็เราเมือแล้วพ่อเพิ่นก็เข้ามายามนำเขา
หมูถูกก็ใกล้แน่ว่ะ ตัวถูกนี่แหละ ยังว่าบอกไว้หามาเมียนแฮมคืนได้
พู้ มึงดูผู้สั่งอีกแล้ว คันกูตายอย่าเอาไว้แฮมคืนพู้นว่ะ บ่เอาไว้เฮ็ดแนวใดซะยายตายสิเอาไปโลดบ่
เฮ็ดแล้วบ่มีหยังเนาะ
บ่มีหยังเขาก็สิบ่มีหยังให้ชาวบ้านกินบ่
บ่มีอิหยังกะ
เอื้อน้องก็ดาย
แล้วน้องก็เข้าบ่มี
ประกันผอกประกันภัยก็มีอยู่แต่ว่า
เออก็เขาให้เขาเก็บไว้ประกันภัยค่ะ
แน่ ดูพี่น้องเอ้ย สั่งลาลูกหลานแหละ นั่งคกหมกอยู่ก็ได้ มาหั้นอยู่ผู้เดียวก็ไห้ ไคแน่แต่อยู่กับอั่นหมู่เพื่อนลูกหลานอื่นๆนั่นไคแต่ได้หัวกันเนาะ อือ <coughs> ไปเราก็สิเมือก่อนบัดนี้
ม่วน ม่วนแต่อันนั้นแหละของบางทีเบาอันแหละ
<laughs> อิหยัง
อันตัวนั้นน่ะลืม
เออ
การได้นั่งก็เลยลืมเลย
เออ แม่นความมัน <laughs> ลืมแล้ว
ก็บอกคิดได้แหละนาง
อือๆ
มันก็มันบ่ตามมันบ่คิดหยังอีกตัวนั้นน่ะ
อือๆ
กันอันไปน้ำโคกน้ำป่ากันแหละไปขุดที่เราก็คือจะเห็นแล้วก็ให้ผู้เดียว
อืม คิดเห็นว่ามันต่ำบ่
คือเห็นไปน้ำเอื้อยเห็นแล้วอย่างแจ๊ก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 ขุดที่หล่อ
อืม
ขุดเปลือกขุดมัน
โอ้ย แม่นสาด ว่าอายุสั้นแท้ยังว่า บ่ทันได้ตายจักคนแล้วบ่เอื้อน้องเนาะ
อืม
เพิ่นก็
ตาบุตรจักได้ยินตายจังยัง
เพิ่นว่าอายุสั้นแท้ใด
มีแต่เพิ่นผู้เดียวนี่แหละ
ง่อมๆแง้มๆ
ไปขุดมันมองเคยกันขุดกับเพิ่นน่ะสองคนเลยเนาะ
อืม
ไปเห็นคุ้มมันคุ้มเหมือนขุดกันให้
อืม
ให้ผู้เดียวหั่นแหละของไปผู้เดียวเด้
อืม ไปเห็นบ่อนอยู่กับน้องแล้วก็ไห้ว่าซั้นไปหาอยู่หากินบ่อนเคย
คงบอกเอื้อยว่าจะเข้าไปเด้อขุดมันน่ะ
อืม
หาเอาสะก่อน
อัน อันอยู่โรงหมอน่ะ
บ่แล้วบ่ฮู้ว่ามันสิตายแต่ว่ามันจังเมื่อนอนนำ
โอ้ อันช่วงเพิ่นมานอนนำน่ะ เออ เพิ่น เพิ่นเริ่มโซแล้วอันนั้นน่ะ
เพิ่นเมื่อนอนนำเอื้อยนั่นแต่เก่าน่ะเพิ่นบ่ขึ้นไปนอนนำ
อือๆๆ เพิ่นนอนอยู่เรือนยายแหละ
อืม
อือๆๆ
เพิ่นมาลุกยากไปยาก
อือๆ
หาโถให้เพิ่นแล้วก็ไปกางเต็นท์นอน
อืม
แล้วก็เขาไปนอนนำเอื้อย
อือๆ
นอนก็เอาเสื่อเพิ่นก็บ่ให้ปู
อืม
อย่าปูได้เพิ่นว่าไอและเหี่ยวเหียเพิ่น
<chuckles> โอ้ย
เอื้อยก็บ่ปูเอื้อยผ้าห่มมาปูให้สองผืน
อืมๆ
บ่ได้เหี่ยวเหียใส่บ่บ่เพิ่น
อืม
ว่าเพิ่นเสียเมื่อแต่พี่แรกจังได้ไปสักมันก็หยอดใจแล้วเนาะของเพิ่นไอเบิดคืน
อืม โอ้ย อายจนเหี่ยวหยอด
อืม
เพิ่นเริ่มโซแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นน่ะ ไปบอกเอื้อย
เพิ่นว่าให้นอนสองคืน
นอนนำเจ้าหั้นใด
เพิ่นนอนคืนเดียวหยังวะ
เออ
ตื่นมาผัดพ้นเอื้อน
อือๆ
พ้นเอื้อนแล้วเพิ่นก็มาโอ้ยเมื่อก่อนเพิ่นน่ะ
เออ อืม
เอาคอผักหอมเปมาแล้วเฮาบ่ทันได้ปลูก
เออ ๆ
มัน มาผันหอมเปผันยังอยู่นั่นนี่
เออ อันมาน่ะก็บ่ทันปลูกซ้ำ
มันบ่แล้ว
เป็นหนักก่อน
ยังอยู่ห้องน้ำอยู่มาผัดไปหาหมอ เขาพาไปหาหมอ
อือๆ
อยู่ปากซอง
อือๆ
ไปคลินิกอิหยังแหละ เขาก็บอกเพิ่นโลด
อือๆ
อันปอดเพิ่นน่ะมันบวมแล้ว
เออๆๆ
เขาสิเอายาซ่อมปอดให้เพิ่นบ่มีเงินมันแพง
โอ้ย
ยาซ่อมปอดน่ะมันแพงเพิ่นบอกเอื้อยในโรงพยาบาล
อันจักเท่าใดอันแพงน่ะ
เฮาล่ะบ่ได้เอาเพิ่น
คันว่ามันสิเซาหั้นนะเนาะ จักเท่าใดอันแพงน่ะ
เบิดสามสี่แสนพู้นเพิ่นไปหาอันเอาหมอเอายามาให้
อือๆ
มันพิษแต่ไปเข้าน้ำเกลือพุ่นนะของบ่รู้สึกว่าเจ้าของเป็นปอด
แม่นแม่นยาย พิษแต่ว่าข้าวน้ำเกลือ พิษแรงอีหลี
อืมอันไปไปเข้าน้ำเกลือตื่มแฮงเป็นแฮง
คันแม่นแบบเลาปัวถูกปัวทัน เราว่าเลาสิบ่ตายเนาะยายเนาะ
อืม
อันนี้ผัด
ก็บ่ซื้อบ่อย่างมันลงน้ำยา
อือๆ
กินไปเรื่อยๆ
แม่น
ตัวใดไข้ตัวใดบ่ไข้บ่จักเลยกินไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยากให้มันดีปุดโลด
แม่นๆๆ อือ อีกอย่างไปหาหมอแถวน้อยนี่เพิ่นบ่ไปแถวใหญ่หั้นนะ
อืม กินก็ผิดปกติเพิ่นออกไปน่ะ
อือๆ
ก็อยากอันนี้ก็อยากกินมากินหลายๆบาด
อืม ฮ้วย มันยากเดะคนโซ
กินหลายๆว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
อือๆๆ
กินของหวานน่ะก็น้องสาวเฮ็ดของหวานหมักแตงเนาะแล้วก็ถ้วยบักใหญ่ก็กินเบิด
อือๆ
น้องสาวเพิ่นมาท้วงตัวเองเห็นก็เป็นเบาออกเบาหวานอยู่เห็นก็กินหวานหลาย
อืม
มันอยากมันแซ่บเพราะว่าตอบน้องเพิ่น
อืม มันกล่อมอยู่
อืมผู้เอื้อยเพิ่นตอบว่า
<coughs>
กูน่ะกูบ่เคยกินได้จักเทื่อเหมือนเลยคันกูกินได้กูสิอ้วนอยู่ว่ะ
อืม
กินหยังก็ได้คันกินข้าวกับมื้อละซ้ำไก่กูก็ซีงยาก
อือๆ
จังว่าบ่อ้วนบ่พีนำหมู่เป็นรู้สึกตัวเองอยู่นำกระตนกระโตมันบัดมันก็เว้าอยู่ดอกมันก็ได้
บ่ยืนแหล้ว บ่เว้ากะ
อืม
เว้ากับเราคือกันแหล้ว นั่งเรียนกันคือเรานั่งเรียนกับเจ้านี่แหละ มาแต่ละเทื่อมาแว่
จักมื้อว่าซั่น
บ่ยืนดอกบ่วงเอ้ย กูน่ะ ของเพิ่นเอิ้นเราน่ะบ่วง
อืม
บ่ยืนนะ
พยาธิเพราะว่าในร่างในกายน่ะมันกึบเด้
กูน่ะ อืมๆ
มันบ่เบาบ่หยัง
อือๆ
มันเบิดตัวหนึ่งช้อนแล้วตัวหนึ่งช้อนอยู่
อืม มันบ่มีอันเดียว
อืม
แม่นแม่น พยาธิหลายอย่างมาโฮมกันตีกันติเจ้าบาดนี้ กินแนวหนึ่งผัดคะลำแนวหนึ่ง อันยาลงไปนั่นก็ได้ <coughs> เอาพี่น้อง
ไข้ก็สิเคยได้ยินบ่ไข้
เก็บภาพไว้เป็นส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เมือก่อนค่ำแล้ว
หมู่
พ้อกันคลิปหน้า สิไปไสหำแหละ
ไปไส